สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Play อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีกาชา วี ไอ พี ย้อนกลับมานะคะ เนื่องจากอีเวนต์ครบรอบ แปด ปีกันนั่นเองนะคะ เราจะไปสุ่มกันนั่นเองนะคะ มีกาชาหนึ่งที่พี่ไม่ต้องสุ่มเพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะคะ โอเคเราจะตามหามันให้ง่ายยิ่งขึ้นโดยนี่ อันนี้พี่มีแล้วรู้สึกว่าของตัวพี่ก็มีแต่แบบ แต่แบบจะพูดยังไงดีอะคือมัน คือมันไม่ยอมขึ้นให้ก็เลยแบบอ่ะโอเคของตู้ช่างมันแล้วกันเป็นแค่สัตว์เลี้ยงนะคะ เราจะมาสุ่มสวีทกันก่อนนะคะ ถึงจะมีแล้วแต่ว่าเราอยากได้ของอัปเกรดนะคะ มาเรายังไม่ได้พวกออร่าด้วยแล้วอยากได้พวกออร่าด้วยนะคะ ก็ตอนแรกสุ่มมาจากผงย้อนได้ตาได้ปากได้อะไรนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งมาเต็มเลยนะคะ เราจะมาสุ่มกันก่อนนะคะ สักสองรอบมา คือก่อนหน้านี้คือผ่านไปกับ V ผ่านไปกับ V ไม่พอผ่านไปกับสปินนะคะแคทแล้วก็ผ่านไปกับเอ่ออะไรนะ ผ่านไปกับ Magic Box เอออะไรพวกนี้เยอะกับกาชาอื่นก็เยอะนะคะ ก็เลยเหลืออยู่แค่เก้าร้อยกว่าแคทก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ มาเรามากดกันชดือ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 แม่ขอเป็นชุดอัปเกรดสักสามชุดแล้วแค่นั้นคือจบ <laughs> ฝันเยอะไปฝันสูงไปเอ้ยได้ผมนะอุ้ยได้ตาจ้าแบบนุ้งนิ้งโอเคกดต่อค่ะนุ้งนิ้งมากอะไรคือนุ้งนิ้งนะคะ ก็แบบหนุ่งหนิงอะแบบพูดไม่ถูกอะนุ้งนิ้งอะเออมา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 ปึ๊บปื้อได้ปากอู้ได้ปากว้าวอุ้ยได้ชุดอัปเกรดมาค่ะขอชุดอัปเกรดโอเคเราอาจจะดวงไม่ดีกับอันนี้นะคะ เราจะไปอันอื่นกันก่อนนะคะไปค่ะ เราจะมาดูกาชาเรดโรดนะคะกาชาเรดโรดนี้อยากได้อะไรอืมของอัปเกรดนี่ก็น่าสนนะแต่ก็แบบช่างมันก่อนละกัน เรามาสุ่มศูนย์แคสกันก่อนนะคะรถครั้งแรกร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ได้ของอัปเกรดมาเช่นเดิมนะคะ เราจะมาสุ่มกันอันนี้ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าแคสนะคะ มันก็จะเปลืองกว่า นั่นแหละ <laughs> สุ่มสองสองรอบ มันก็จะเปลืองกว่านะคะ แต่ก็แบบ อืมถ้ามันไม่ได้ของที่มันแบบอะไรดีมากมาย เราก็จะเป็นของอ่าได้ของอัปเกรดนะคะ ว้าว ได้ของอัปเกรด ว้าว ได้ชุดซ้ำเยี่ยมไปเลยอ้าวชุดไม่ซ้ำนี่ว่ะ ชุดไม่ซ้ำนะคะ แต่ได้ของตกแต่งบ้านมาเพียบเลย อะไร อะไรกัน นะสะบัดตื่นตกใจนะจ๊ะตกใจเก่ง ตกใจเก่งแต่ของดีๆไม่ให้เก่งเลยอ่าได้ของซ้ำเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ทำไมต้องเหนื่อย อารีได้ชุดซ้ำดีคือดีคือเรายังไม่ได้ออร่าเลยนะ คือเรายังไม่ได้ออร่าเลยจริงๆทำไมต้องฮาริน <laughs> ทำไมเราต้องฮารินเรายังไม่ได้ออร่าเลยอะเราอยากได้ออร่า ทำไมอะทำไมให้ฉันหรอ เออได้แต่ของ อ่าโอเคเดี๋ยวก็น่ารอบหน้าน่าจะรีได้แล้วนะคะ เฮ้ยได้แบบที่แปะหน้าฟรุ้งฟริ้ง ไม่เกลือ ทำไมกาชานี้เกลือจัง เหมือนอยากรู้ว่าฉันอยากได้อะไรแล้วก็ไม่ให้อ่ะก็อยากได้อันนี้เว้ยมันสวยนะคะ ผมก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ ตาก็อยากได้ แต่ถามว่าได้ไหมไม่ นะคะโอเค เราจะมาเข้าสู่วงกรวงกร วงจรเกลือที่แท้ทรูกันอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้มาค่ะเราต้องมารอลุ้นว่าเราจะได้ของอัปเกรดไหม วันนี้เราต้องได้อะไรบ้างจริงๆเราต้องได้อะไรบ้าง เราต้องได้อะไรกันบ้าง การสุ่มสองกาชานั้นเป็นอะไรที่แบบ อืม อร่อย อร่อยเลยอร่อย เราจะสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะคะ หมดเก้าร้อยแค่นี้คือไม่ได้อะไรเลยอะ <laughs> คืออะไรอะมันไม่ได้อะไรเลยอะคืออะไร โอเคของซ้ำ แล้วคือชุดอัปเกรดก็ไม่ให้คือชุดอัปเกรดแต่ฉันอยากได้ชุดอัปเกรดก็ใจไปว่าฉันอยากได้ออร่ากับชุดอัปเกรดทำไมไม่ให้ <sighs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ อ่าได้ผมซ้ำเอามาทำไม โอ้โหได้แต่ละอย่าง โอ้โห โอเคเกลือนะคะทุกคน เข้าใจคำว่าเกลือแบบเต็มรูปแบบปะมันเกลือจริงแล้วก็ได้ชุดอัปเกรดมาแค่ชุดเดียวแล้วที่เหลือคือได้ของแบบของซ้ำเอามาทำไมเยอะแยะ เอามาทำไงเยอะแยะนะคะก็ อย่างที่บอกอะค่ะว่าหลายๆรอบแล้วเนี่ยก็คืออันนี้มันมาก่อนวันที่สิบหกงั้นแสดงว่าวันที่สิบหกอาจจะมีมาอีก หรือไม่งั้นก็อาจจะมีกาชาอื่นมาอีกนะคะก็สำหรับพี่ว่าจะเติมไหมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตอนนี้ติดเกนชินแล้วคืออยากสุ่มกาชาในเกนชินมาก <laughs> นะคะ <laughs> ก็ จริงๆกะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่เล่นเพราะว่า ของย้อม กลับมาเยอะของเก่ากลับมาเยอะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเลิกเล่นนะคะ มันเป็นมันเป็นสาเหตุใหญ่ๆแล้วปัญหาหลักใหญ่ๆทำไมถึงอยากเลิกเล่น ประมาณนั้นแต่เราก็ เอาเป็นว่าเรายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเลิกเล่นไหมหรืออะไรไหมนะคะแต่ยังไงสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกัน บ๊ายบาย